สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ Honda Civic Ek นะคะ รถยนต์ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ค่ะ บอดี้บางๆนะคะ ไม่เคยชนหนัก เครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ภาษีปี หกสี่ ราคา ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะทุกท่าน น้ำมันล้วนนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆกันเลยค่ะ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆง่ายๆได้ทุกเกียร์นะคะ เข้านิ่มๆกันเลยค่ะ ไม่กระตุกไม่สะดุดไม่ต้องรอนะคะ ปลายท่อก็เป็นปลายท่อซิ่งนะคะทุกท่าน เสียงนุ่มๆเพราะๆเนาะ โดนใจเนาะ ดิสเบรกสี่ล้อเลยค่ะ แม็กขอบสิบห้านะคะ พร้อมยางนะคะทุกท่าน จัดทรงมาหล่อๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเบาะสวยไม่มีขาดนะคะ ปรับแอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถปรับออโต้ได้เลยนะคะ ภายในนะคะ สวยๆตามรูปนี้เลยนะคะ ทุกท่านเกียร์ออโต้เนาะ ไฟท้ายขาวแดงนะคะ ฝาหน้าติดสติกเกอร์แคปล่านะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ภาษีปี หกสี่ ค่ะ ท่านใดสนใจดูรถได้ที่หมู่บ้านคุณาลัยบีกินนนทบุรีนะคะ Honda Civic Ek นะคะ ทุกท่าน ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ น้ำมันล้วนค่ะ หล่อๆกันเลยนะคะ แม็กก็หล่อ รูปโฉมก็แต่งมาอย่างหล่อเลยนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ ภาษี ยี่สิบ สิงหาหกสี่ ตอนนี้ขาดเป็นที่แน่แท้แล้วนะคะทุกท่าน ต้องต่อภาษี หนึ่ง ปีนะคะ ราคา ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อเจรจาต่อรองราคาหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรเท่านั้นนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ